อันเพิ่นว่า
บ่ได้ค่าน้ำมันรถ
ตาซ่านว่า เพิ่นยังโกฝันออกอีหลีรถเก๋ง
ฝันนาน
อยู่ไสคือบ่มี
ขี่เปียวบุญมันไปฟังลำไหม
เพิ่นเว้ามื้อเช้านี่แหม
ไปจอดอยู่ในหุ่นบัดนี้คนหุ่มรถเจ้าของอยู่ทั้งหน้าก็มีทั้งหลังก็มี
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้แอดมินกะสิพาพี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับ มาตาม ความฝันของเฮียโกนะครับเฮียโกเพิ่นฝันดีอีกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นก็ฝันเกี่ยวรถเพิ่นก็ออกทะเบียนรถนะครับ งวดนี้เพิ่นฝันแล้วเด้อนะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถจะเป็นรถคันใดจะเป็นทะเบียนใดเชิญพี่น้องท่านผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมในคลิปของเฮียโกได้เลยครับ
เอา มือโตมากมาไทยมือไทยกับฝันเราเรียน
อืม
ฝันได้ขึ้นหนึ่งแล้ว
ทางบ่เว้า
ยังบ่
โอ้ยนะเสียดายฮะ
ว่ามันหลายตัวหรอไหม
ย่านเพิ่นว่าหลายโต
แม่น
เอาเว้าฝันว่าจังไดบัดนี้งวดนี้
มานี่
ห้ามกัก
มันนี่ฝันว่ารถเทรลเลอร์นี่เอามาใส่เขา
เข้าหยังเขาเปลือกหรือเขา
เขาเปียก
เป็นฟอน
เขาเปียก
อืม
ตีก็บอกท่าน
ตีเขาอยู่ทั้งรถ
บ่อยู่ใต้รางอยู่รถจอดไปเฮี้ยงไว้จังซี่
อืม
มันนี่เลย ตีได้แล้วก็เลยเสียวขึ้นรถ มาเสียวขึ้นรถน่ะเขาออกนอกนี่
เอา
เสียวขึ้นรถน่ะเขาออกนอก
เป็นเขาปลูก
เออเป็นเขาปลูก
เอาคือหัวตะตีคือสิเป็นจังซั่น
จักเดี๋ยวเศร้าเบิ่งนอขาวจันพัน
อืม
เลยว่าเจ้าของฝันดีนะ
ตีว่าจังได
บุตีแล้วก็เอาเลขรถแล้วเหรอ
ตามเลขทะเบียนรถเลยบ่
แม่นเก้าเก้าเลยนะ
เอา รถมันทะเบียนนี่ยังเต็มๆมีจักโต
บ่มีทะเบียน
ฮะ
มีแต่เจ้าของเขียนไว้ เก้าเก้า
รถคันนี้เคยฝันเห็นมันจักเทียบ่
เคย
แล้วมันเคยออกบ่เขาอย่าบอกเลยว่างวด99น่ะมันออก
ออกตัว แม่น
หนาวคือสิซื้อง่ายแต่บ่ได้กลับเลยน่ะ
อันมาเอาเขาคือรถไฟกันกะ มีแต่สื่อดีๆซั่นดิ
ซื้อว่าจังใดผู้มาเขาคือเรา
เฒ่าบุญมีกับพ่อใหญ่สมดี
<laughs> โอ้เจ้าเลยว่ามันเป็นสิริมงคลเป็น
แม่น
ตะเขาอืม
มียายตั้นกับบักสุกอยู่เทิงรถ
อืม
หมู่นี่ก็เอาผ้าแหล่เงินให้ส่วนหนึ่งบ่
เอาเขาขึ้นรถ
ส่วนหมู่นี่ก็ย่อไปให้
ตีอยู่ข้างๆรถตีแล้วเอาขึ้นรถอื
แม่น แม่น
ม
เรียกว่า
มันมีเลขสามตัวบ่
เก้าหัวทั้งสามตัวเหรอ
ฮะ
เก้าหัวทั้งสามตัว
เลขทะเบียนมันมีสามตัวมี99มันเลย
มันเรามีเลขทะเบียนจากของเขียนซื่อ
มันเป็นรถลากรถหัวลาก
อันจ้างเราบ้านนครมาเฮ็ดให้
อืมเป็นเก้าทั้งสามตัว
เก้าสามตัว
อย่าบอกได้ว่าบ่ต้องตัดดอกเนาะ
เอา
มันเก่า
ตัดกับเก่าเก่าคือเก่าน่ะ
ก็เก่าเก่าคือเก่าแหม่
ซื้อสองตัวเก่าเก่าคือเก่า
พี่น้อง บ่แม่นจะได้สลากกินแบ่งแล้วบ่
บัวท่านใด
รถคันนี้เคยฝันเกี่ยวมันแล้วมันก็ออกกันบ่
แม่น
งวด99นั่น
แม่นออก
ตอนนั้นฝันแบบ
เที่ยงฝันว่าได้ครับงวด
งวดนั้นฝันว่าได้ขับมัน
แม่น ฝันว่าได้ครับ
งวดนี้บ่ได้ขับฝันว่าไปตีเขา
ตีเขาเหรอเอา
อยู่ข้างรถ
อยู่ข้างรถเราก็เอาขึ้น
ฝันดีให้เนาะ
ยังว่ามันออกนอกพอแม่นที่ออกอีทีนี่
ฝันมื้อใด
มันขึ้นนี่เหรอ
ฝันเวลาใด
หูเมียขึ้น ตีสองครึ่ง
ฝันดีให้เนาะ
หูเมียขึ้นตีสองครึ่ง
เป็นคืนวันพระหลัง
แม่น
วันพระมันก็เลยเที่ยงคืนมาแล้วมันบ่แม่นวันพระเนาะ ก็ ฝันดีให้ ป้าดเลยก็บ่ต้องกลับเนาะ
แม่นเตี้ยแห่ง
คันมันกลับนี่ก็คันมันกลับนี่ก็กันกลับหัวเนาะ
บัวงามว่ะ <laughs>
เลข99บ่งามมันสิไปไสเดี๋ยวนี้
จักเหลียว
นี่ล่ะเพิ่นบ่มักจังซี่
บ่มักไง
แต่เก่าเลขตัวใดเจ้าบ่มักมันออกมันบ่
แม่น
<laughs> ฟังเด้อพี่น้อง FC เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่าเลข 99บ่งามนนทิยาว่างามเด้อค่ะ
บ่มัก เตี้ยแห่งฝันดีคือว่าฝันดี
ซื้อง่าย เนาะ
ตีเข่าหรอกมันก็เข่าหรอกนั่นวะ มันเกิดมาออกนอกพร้อมไหม
เอาข่อยถามเจ้าแน่ก่อนเจ้าสิฝันว่าได้ตีเขานี่ เจ้าได้เขียนเลขไว้บ่
ซุ่ม บ่มีหยังบ่ได้เขียนหยังเขียนแนว
บ่ได้เขียนไว้บ่ได้เฮ็ดหยัง คันได้เขียนเลขไว้ขอว่าเลขเจ้าเขียนไว้โตที่เขียนไว้มันจะเข้า
มันติเข่าเนาะ
แต่ว่าเจ้าบ่ได้เขียนไว้ แต่ว่ารถคันนี้เขาเจ้าจ้างเขาเจ้าเขียนให้เป็นทะเบียน999เพราะว่ารถหัวลากนี่มันบ่มีทะเบียนอยู่แล้วมันบ่
แม่น อัน
มันลากรถแมคโครมันบ่
อยู่ซื้อคนนี่แม่น ให้เขาติดไว้นี่แล้วให้ซื้อกระดาษมาให้เขาเฮ็ด ตัดเป็นตัวเก่าๆเลยให้
รถคันนี้เคยฝันเกี่ยวแล้วมันออก99 เต็มๆเลยมันบ่
แม่น ทะเบียนมันบ่มี มันก็เลยออกตัวนี้
แปลกเนาะ รถเจ้าแสดงว่ามันคุ้นทุกคันเนาะ อันรถกระบะคันนั้นเป็น ถ้าข้อยจำบ่ผิดมัน3949บ่ คือมัน
4โอ้9439
9439งวดนั้นเจ้าก็ฝันเกี่ยวมันก็ออกเนาะ
แม่น
ที่ว่า สัญญาณมันฮ้องมันก็ออก93มันบ่
แม่น
แล้วงวดว่าหันฝันเกี่ยวรถเก๋ง
นี่
ทะเบียน 21
ฝันเกี่ยวรถเก๋ง5121
21หังบ่ได้เอาลงว่าเลขหลายตัวแล้วทั้งเลขพระ
แม่น ว่ามันหลายตัวหรอกเลยบ่
บ่แม่นทั้งเลขโยมทั้งเลขมีที่มาทั้งเลขหลานน้อยเนาะ
มันเป็น7-8คู่แล้วเนาะ
ว่าหลายเดี๋ยวเลยบ่ลง
มันหลาย
เลขฝันก็เลยบ่บอกเลย
รถอีสองกับรถดำ รถมอไซค์ก็ออกแล้วเด้98
มอไซค์คันที่จอดอยู่หั่นที่นางเมฆครับดีๆ98ก็ออกเนาะ
ออกแล้ว
เลขเฮียนนี่มันหยังเนี่ย
91
หมู่เจ้าตีเขาอยู่ไสในฝัน
อยู่เดิน อยู่พุ่นละหมองมันเลาะมันจอดพุ่นน่ะ
เดิน บ่ได้ตีเขาอยู่เฮียนแม่นบ่ตีเขาอยู่รถเทรลเลอร์พุ่น
บ่ แม่น
คันตีอยู่เฮียนหนูสิเอาเลขเฮียนลงนำ
<laughs>
อันนี้บ่ได้ตีอยู่บ้านเนาะ
ว่าคู่เดียวรอด
เอาแบบบ่ได้กลับเลย พี่น้อง FC สัมภาษณ์เพิ่นโทรตามสองรอบแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นโทรตามให้นนทิยามาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเลข
ผู้เขาคุณถ้อยกับเป็นตะถือเนาะ สื่อบุญมีกับสื่อสมดีเนาะ ไปย่อถอยนะ
มีแต่เคสดีๆแมันบ่
แม่น
เลยคิดว่าน่าจะเข้า
น่าจะเขา
เข้าบ่เข้ามักบ่มักก็ซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่ามันซื้อง่าย
จักตัวละเท่าก็ได้เนาะ
เนาะตัวละ10ตัวละ20 99บนล่างคันกันนี่สิกันแบบใดกัน66ก็ได้เด้อเนาะเพราะว่า6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นอยู่
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะนนทิยาว่ามันเป็นเลขซื้อง่ายเลข 99เพราะว่าเพิ่นเคยฝั
บ่ต้องกันหัวมันละ เก่าเก่ารถ
นเกี่ยวรถคันนี้มันออก99เลยแมันบ่
แม่นออกเก่าเลย
มันบ่เคยออก66
ออกเก่าเก่าเลย
ตามนี่เลยบ่ต้องกลับเลขจริงๆมันมี3ตัว
แม่น
999คันตัดได้ก็ได้99หรือถ้าย่านหลักร้อยบ่แม่น9ก็เอาตัวอื่นใส่เด้อพี่น้อง FC อันนี้เขียนตามทะเบียนรถเพิ่นนะคะ มันเลขงามก็ดอกเจ้ายังว่าเลขบ่งามอยู่ติ
งดเบิ่นนี่แหล้ว
มันเบิ่นแต่มันซื้อง่ายมันบ่ต้องกลับ คันเลขหลายตัวตัวหน้าตัวหลังเฮาก็ตัดเป็นสองคู่แม่นบ่อันนี้มันเป็นเลขเบิ่นมันก็ง่ายบ่ได้กลับ
แม่น เก้าเก้าบนล่างเท่านั้นแหละ
แม่น
จักสิตัดไปไสแล้ว
คันซื้อตัวละ20ก็ลงทุน40เนาะ
แม่น
ส่ำนั้น ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วว่าแบ่งข้อยนำแหน่
ท่านมีผู้มาขาย กับฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
<laughs> ข้อยสิออกเจ้าเรียนซื่อๆเจ้าก็เว้าตามข้อยไป
ว่า
<laughs> หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องพี่น้องกันกันบ่เป็นเครือญาตินนทิยาบ่กล้าหยอกเพิ่นเล่นนะคะ อ้าวสรุปว่าฝันน้อยๆต้องเห็นเลขบ่
นี่ล่ะตองบ่ได้สิงวดนี้
บ่ได้พาไปอันหน้าเนาะ
บ่ได้ว่าไป
อันโทรตามสองรอบนี่สิไป
สิพาบักน้อยๆไปเซเว่นมัน
ค่ำวันนี้ก็สิไปบ่
ไปตัวสิไปใส่อยู่หน้านี่ใส่หน้า
อ๋อใส่แล้วยามคืนเฮาไปยามมันบ่
ใส่แล้วก็มาเลย
ใส่ไว้แล้วบัดนี้ยามทุ่มสองทุ่มเฮาไปยาม
แม่น
ได้ไปนำเขาบ่บัดนี้
ไป
เอา
ก็พาเขาขี่รถไปนะ
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเลขรถเฮียโกเพิ่นฝันว่าได้ไปตีเขาอยู่ข้างรถตีไปตีมาขนเขาขึ้นรถนะคะบ่ได้ตีอยู่บ้านนะคะ เลขรถเป็น93ตัวเฮาก็ตัดให้แล้ว99นะคะ เอาแบบบ่ได้พลาดซื้อบนซื้อล่างนะคะเฮียว่าลงทุนน้อยๆก็ได้นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าหันก็บ่กล้าบอกแล้วเนาะมันเลทมันหลายแล้ว
เพิ่นเคย เนาะ เพิ่นเคยฝันแล้วเพิ่นว่ามันออกเพิ่นก็เลยอยากจะแบ่งปันคันปล่อยรุ่นปล่อยซ่าก็สิว่าลอกการบ้านคนอื่นมาฝันอีก เอาตามนี้เลยเด้อค่ะให้ FC โชคหมานนำเด้
เอา
อพ่อได้ค่ายาค่าหมอไปหาหมอนะคะ
มัน FT ซื้อง่ายงวดนี่
แม่น